กระเพาะโอ่งไอ้เหี้ย
พ่อ อะไรแล้วเราควรทำอะไรดี
เราจะเล่นแบบสายลุยหรือจะเล่นแบบคนชิว
ไปฆ่าวิเดจเจอทั้งหมดไอ้เหี้ย
ๆกูเป็นเคโทสเหรอเวนเนี้ย
เออ
มึงลองขับเผลอฆ่าลูกเมียนะเว้ย
ไอ้ใคร
พี่แอ๊กกูก็ใช้แค่เป็นอาวุธอะตรงๆเลยถ้าใช้หมู่บ้านวิลเลจพวกกูจะแข็งแกร่งไวมากกูบอกเลย
จริง
เราจะไม่ใช้ใช่ไหม
ไม่ใช่ มันโกงไว้
โอ้ถ้าใช้นะพวกกูแบบโคตรแข็งแกร่ง กูก็ชินกับคนนี้อยู่นะ3 2 1
อ๋อ
กูจำ moveset มึงได้
แต่มึงก็แก่แล้วนะ
อันนี้เลื่อนรถเพราะของกูไม่พอ รู้ใช่ไหมเวลาโยนของไอ้ของกูไม่พอไอ้
เออกาก
กูเบื่อท่าตบหัวมันสุดแล้วแบบเวลาเดินเข้าไปใกล้แล้วมันตีหัวกูอะไอ้ท่าเหี้ยได้กูเดาไม่ได้ว่ะ ปุ๊บปุ๊บ
ฮ่า ฮ่า
เออ
ฮ่า
เฮ้ยเราพูดแจ็ควิน
ไม่ให้ดอก กูอะมีเอ็กซ์ข้างๆอยู่ น่าเสียดาย game muck แม่งต้นไม้ไม่สามารถ respawn ได้ต้นไม้แม่งหมดโลกของจริงเลย
แต่ถ้าเจอฉันไม่ใช่หินตัวใหญ่คือกูรักมันมากเลยใช่ไหมจำได้
เออ
ธนูเก่งไหมเกมนี้ไม่ค่อยว่ะ
ต้องมี perk มาจริงๆอ่ะ
เราต้องอยู่ไกลๆแล้วอาวุธโหดไอ้ธนูเราแรง
เอ้ากูสร้างนี่อีกไม่เป็นไร
อยากสู้กับบอสเว้ย
เก่งยาแล้ว
สำหรับมึงบอสตัวไหนที่มึงไม่ชอบที่สุดเนี่ย
ไม่ชอบตัวไหนสุดอ่ะ
ไม่ต้องว่ากลัวหรืออะไรก็แค่ไม่ชอบแบบไม่อยากสู้แบบไม่ค่อยอยากจะสู้แบบไม่อะไรเบื่อ
ไอตัวใหญ่กูเล่นตัวใหญ่กูเกลียดเลย
ลูกกลัวแล้ว
เออลูกมึงอะไอ sniper scope ได้เยอะมันยิ่งโหดเลยเหี้ย stack
ไอ้เหี้ยเจาะเกาะเป็นบดจีไอ้เหี้ย
ไอ้ข่า
อะไร บายบาย ทำไมเวลาตีกูต้องใส่หน้าตีกูไม่เข้าใจ
เพิ่มความแรงเลย
<laughs> ตามความรู้สึกไอ้เหี้ยเฮ้ยวิน
อะไร
ชายคนนี้ ชายที่ชื่อว่าการเดียนนะการเดียน มิทิวอยู่ไหนอะมิทิวอะ
ฮะอยู่ในกล่อง
ดีไม่บอกอยู่ในใจ
อะไรพูดอ่ะ
คืนนี้บอสน่ะ
สบาย
บายบาย
เราแค่มารอดูว่าเป็นบอสอะไร
เฮ้ยวิน
อะไร
ช่วยกูด้วยคนนี้กูไม่เก่งเลยอ่ะ อู้มันโดดเป็นเมกาไนท์เลย เนี่ยมันเป็นวาคิลี่แล้วตอนเนี้ย ฮึบหลบ
เขียนตัวที่เหลือ
มึงเคลียร์ตัวเล็กๆให้หน่อย เฮ้ยมึงไม่สนใจฮู้
<laughs>
มันสนไม่ได้
เออ
ความแข็งแกร่งที่จริงมันต้องมาจากร่างกาย
จริง
ไม่ใช่มาจากโปรแกรมโกงนะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย นี่
กูติดอะไรวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยนี่
ตอนนี้มึงบ้านอะไรอยู่บ้านในแคลแค
บ้านไหน
11ป่ะ11เท่ากันป่ะ
เออ
ถามเฉยๆไม่มีอะไร กูแค่จะถามว่า มึงจะอัพฮีโร่ให้เต็มแบบเต็ม max แบบเป็นอะไรนะ king กับ queen เวล50หัวเดนเวล20ก่อนไหมหรือแล้วค่อยขึ้นหรือมึงจะค่อยหรือมึงจะขึ้นเนี้ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
โอกาสจะให้เต็มทั้งคู่เลย เฮ้ยพลังยังอยู่ ชุบไอ้หนึ่งเอ็กเซอร์ขึ้นมาก่อน NPC ใน muck มันคือ NPC ที่รู้จักการแก้แค้นนะไม่เหมือนไมค์คราฟเลย
มึงไปเปิดกล่องตรงกลางอ่ะ มันโกรธว่าเลยเว้ย
มันลุมกระทืบมึงอ่ะเหมือนมึงไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเว้ย
เออ พญานาคพญานาคพญานาค
เดี๋ยวหน้าเวทีเลย ลบหลู่ ถ้านักวิทยาศาสตร์มีห้องกาลเวลามันจะดีมาก โลกเรามันจะโคตรล้ำหน้าเลยเว้ย
เออ
ไปทดลองอยู่ในนั้นไหนเหี้ย
ให้มันนั่งคิดอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
ลงไม่ได้ อ่ะดู
อะไรอะไร
ไอ้คนที่มันทำแค่ขุดอ่ะก็ไม่ต้องพูดหรอก
เฮ้ยใครมันแทะบ้านกูอยู่วะ
ตึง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 
เฮ้ย แทะหาพ่อมึงเหรอ
มึงชุบกูก่อน
เอากูเหมือนพวกไอ้เหี้ยกูตกใจเลยไอ้สัส
ไป นี่เป็น max แล้ว max กู level max แล้ว กูรวยควยเป็นทองเลยเผาทองเลย เอาไม้ดาบม่วงเอาไม้ดิวโดจะครับให้
เอาดิ
ดิวโดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
วิน
น่าอยากลอง
เอาเด็กพวกกูแข็งแกร่งแล้วไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยติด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 
ไอ้ฉันไม่ใช่หินมันมาจากไหนไม่รู้อ่ะ
กูโดนแซนด์วิชเลยเมื่อกี้
เฮ้ยไอ้ควายมันจะตื่นกู กลับมาจุดเริ่มต้นใหม่น้องเอ้ยเฮ้ยมีหมู่บ้านนะเหี้ย
ขโมยขโมย
ขโมย
อุ้ยรวยรวยกูเป็นทองเลย Hi everyone I'm Elon Musk
มันหยีลองหมาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูขุดทองก่อนขุดทองอะไร คำพูด
ขุดทองไอ้เหี้ย กูเห็นมึงวิ่งไปมาแล้วมันคืออะไรวะ จาก ระยะไกลอ่ะ
I can't hold it I can't hold it anymore
ใคร มึงให้มันตัดไม้เหรอ
กูไม่เชิงให้มันไม่กูไม่ได้ให้มันต่อยกูจะฆ่ามัน
เออ
อืม โอเคดีขึ้นเยอะเลย เหี้ยอะไรวะ
นี่พลังของกู
เฮ้ยมึงเชื่อตี โอ้ย
เฮ้ยโอ๊คครับของกูช่วยกูด้วยเอ้ากูนึกว่ามันจะไม่ตัดเฮ้ยมิทิวสวยงอม ต้นเฟิร์น
โอ้
มึงเริ่มมากินคนโชว์กูดิ
โดนแย่งกันเลยนะ
กูจำได้กูบอกไอ้อิงอ่ะไอ้เหี้ยอิงมันถามว่าของใน Minecraft ครับไงกูเลยบอกมันมึงมี mod JI ไว้ทำไมวะ mod บอกสุขครับมึงมีไว้ทำไมวะไอ้เหี้ย
อ่ะอันนี้จริงไอ้เหี้ย
เชื่อกูจะตายไหม
ไม่
ไม่เหลือ
ไอ้ที่ไม่ตายดิเฮ้ย
กูหลบไม่ทันไอ้อะไรนะไอ้หอกแม่งอ่ะ
อื้อหือ
เออไปชุบกูหน่อยเว้ย
กูตีกับมันอยู่เนี่ย
เฮ้ยของดี
ไอ้ขี้กิจโดนอ่ะ
ไปเลย
คนมันรวยอ่ะ
คุยไม่ทอมก็บอกมาเถอะ
มึงมึง มึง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 
กูนึกว่าฟังกูเนาะ
ไอ้
เดี๋ยวมาหันมาหากูมาปาใส่กูเสร็จมาหันมาใส่กูเดี๋ยว
เก่งจริงด้วยมึงอ่ะ
กูอ่ะสนิกี้กอบลินเนี่ย
ขี้ขโมย ไอ้โอ้ยเหี้ยแล้ววะ ไอ้เหี้ยเกือบ
หันเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเกือบตายไอ้เหี้ย
โอเค มันม
อืมี
ทับขันแล้วก็
ตีตัวว่าเออ
ไออะไรนะ
โอ๊ะ <laughs>
โอ้
ยิงขากูไอ้ที่
อ๋อกูรู้แล้ว
น่าจะเอาไอคิวมา
ไม่ได้เอาใกล้ๆวะ เออ
<coughs> ไอ้นี่ไงไอดูกับขาน
ผม
เฮ้ยใจเย็น
เวนกูรู้แล้วทำไมบ้านพังไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
กูสร้างเร็วเกินไอ้เหี้ย จนมือมันไปโดนปุ่มทำลายไอ้เหี้ย
บอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามันผิดของ
พลังธนูโคตรกากเลยวิน
โทษ ที่จริง
มันก็อัปเกรดลูกธนูมันดิแต่ว่าจะเปลืองหน่อย
เออ
มึงก็ต้องช่วยกูแล้วล่ะตอนนี้มึงอยู่ไหน
ร้องเลย
กูโดนบอสไล่ตีอยู่
เอานี่เดียว
แหละ
นี่ตายซะอยู่
เฮ้ย
แง่เลือกตัวซะเฮียเลย
กูไม่เล่นแล้วได้ไหม <laughs> พอเลย
จริง
กูมีอย่างอื่นที่จะทำอ่ะ
ร้อนแล้วเหรอ เอ้าเออเลอร์วะ
ไอ้กูขาวต่อยกับบอสเนี่ย
ไม่นะ
เต็มที่เลยน้อง
เออเลอร์เกมเฉย
มึงเชื่อกูจะปาดมันได้ปะ
กูอยากเห็นมึงแบบปาดแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยแบบตายหมดเลย
อ่ะดูนี่เลย
นะ คืออะไรมึงจะลองรับพลังมันแบบ standing here
Standing here.
เมื่อกี้กูไม่เห็นไอ้
จริงเหรอกูนึกว่ามึงรู้
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
กูโดนมาชนกับดักข้างหลังตายไอ้
กูนึกว่ามึงรู้ไอ้เหี้ย